พระบรมศาสดาของเราท่านจึงให้สอนใจเนี่ยฝึกใจอย่างทุกวันนี้อย่างวันนี้ ให้นั่งสงบ นั่งกรรมฐาน เพื่อฝึกใจของเราให้สะอาด เมื่อใจของเราสะอาดมันจะเกิดปัญญา เมื่อเกิดปัญญาแล้วก็จะเห็นจิตนี่ว่ามันไม่เที่ยงเห็นกายนี่ว่ามันไม่เที่ยง สักแต่ว่าเป็นธรรมธาตุอันหนึ่งเท่านั้นเอง เมื่อเราเห็นเช่นนี้จิตเราก็ไม่ยึดมั่นไม่ถือมั่น แต่ว่าเราทรงมันไว้ อย่างเรามีบ้านหลังหนึ่ง ก็ไม่ใช่บ้านของเรา แต่เราทรงไว้เราไม่ไปทำลายมัน ร่างกายของเรานี้เห็นแล้วว่าไม่ใช่ร่างกายของเราเราก็ทรงมันไว้ ให้ข้าวปลาอาหารมันกิน ให้น้ำมันกินให้น้ำมันอาบ แต่อาบไปสักแต่ว่าอาบเท่านั้นไม่มีความยึดมั่นถือมั่นมันว่าเป็นตัวเป็นตนเป็นเราเป็นเขา เรียกว่าทรงไว้ ทรงไว้ตามสภาวะ เมื่อถึงคราวถึงสมัยมันเปลี่ยนแปลงไปก็ให้มันเปลี่ยนแปลงไปตามธรรมชาติมัน เราไม่ได้เปลี่ยนไปด้วยเราไม่ได้เกิดด้วยเราไม่ได้ตายด้วย มีดินน้ำไฟลมมันแตกแยกกันไปเท่านั้น ถ้าเราพิจารณาธรรมะให้สั้นเข้ามาก็คือกายกับใจอย่างนี้ และโยมทั้งหลายก็จะเห็นประจักษ์ ให้เอาจิตนี้แหละพิจารณากายเนี่ยอาการกายเป็นอย่างไรก็ต้องรู้จัก เมื่อรู้จักแล้วมันไม่แน่นอนตรงนั้นเนี่ย มันเป็นของไม่เที่ยงเป็นของไม่แน่นอน เมื่อเห็นเป็นของไม่แน่นอนจิตใจเราก็เบื่อเกิดนิพพิทาความเบื่อหน่าย ความเบื่อหน่ายในใจนี้ในกายนี้ว่ามันไม่แน่นอนไม่คงเส้นคงวานี่จิตใจก็เกิดนิพพิทาเบื่อหน่าย เมื่อความเบื่อหน่ายในรูปกับนามหรือกายกับใจนี้ นะ มันก็หาทางออก หาทางออกออกทางพ้นทุกข์ เปรียบประหนึ่งว่าเหมือนนกมันอยู่ในกรง นกมันอยู่ในกรงนี่มันเห็นโทษแล้วว่าจะบินไปมาที่ไหนไม่ได้ใจมันก็พะวักพะวนดิ้นรน มันก็พยายามดิ้นรนจะออกจากกรงอันนั้น เบื่อกรง เบื่อที่อยู่ ถึงแม้ว่าจะให้อาหารให้มันกินอยู่ใจมันก็ยังไม่สบาย นี่เพราะมันเบื่อกรงที่มันกักขังมันไว้ จิตใจเรานี้ก็เหมือนกันฉันใด เมื่อเห็นโทษของอนิจจังทุกขังอนัตตาในรูปในนามนี้แล้ว มันก็พยายาม พิจารณาให้ออกจากวัฏสงสารนั้นๆไม่อยากเกิดขึ้นมาอีกเมื่อเกิดแล้วมันก็ตายอีกแก่อีกเจ็บอีกตายอีก ฉะนั้นใจของท่านจึงเบื่อหน่ายจากวัฏสงสาร เบื่อหน่ายในการกระทำดีเบื่อหน่ายในการกระทำชอบ เบื่อหน่ายในความรักเบื่อหน่ายในความเกลียด เบื่อหน่ายในความรักสวยรักงามเบื่อหน่ายในวัตถุสมบัติทั้งหลาย เบื่อหน่ายใน สภาวะร่างกายอันนี้ไม่ว่าเราว่าเขามันเป็นอย่างนี้ เมื่อจิตเบื่อหน่ายแล้วมันก็คลายความกำหนัด ไม่ยึดไว้ถือไว้ไม่มีความรักไม่มีความเกลียด ทรงไว้ตามสภาวะของมันนั้น ไม่ไปไม่มา เรียกว่าจิตอันนั้นไม่ไปหน้าไม่กลับมาทางหลัง แล้วจิตนี่ปล่อยวางกายใจ เรียกว่าปล่อยวางนามรูปอันนี้เพราะเห็นนามรูปอันนี้มันเป็นโทษมันเป็นทุกข์ เมื่อจิตปล่อยวางอันนี้ เพราะปัญญาเห็นอันนี้จิตนี้ก็พ้นจากวัฏสงสารอันนี้ พ้นจากรูปอันนี้พ้นจากนามอันนี้ มีความสุขขึ้นมาก็สักว่าแต่สุข มีทุกข์ขึ้นมาก็สักว่าแต่ทุกข์เท่านั้น ไม่มีความยึดมั่นถือมั่นมันเช่นนี้มันก็เป็นอันว่าเรื่องพุทธศาสนาที่ท่านสอนมาเอโกธัมโมจบลงตรงนี้ มิฉะนั้นขอคณะทูตทั้งหลายเนี่ย จงเอาไปพิจารณา จะถูก หรือผิดนั้นก็เอาไปพิจารณาก่อน จะเชื่อหรือไม่เชื่อนั้นก็เอาไปพิจารณาก่อน พระพุทธองค์ท่านว่าผู้มีปัญญาแล้วย่อมรับฟัง ผิดก็ย่อมรับฟังถูกก็ย่อมรับฟังเพื่อประดับปัญญา ดังนั้นวันนี้เป็นวันที่สุดท้าย ของการ ที่เข้ามานมัสการ ในวัดหนองหวงวันนี้ พรุ่งนี้ก็จะมีโอกาสที่จะจาก เมืองไทยไปซะแล้ว ฉะนั้นคำขวัญที่ธรรมะที่อาตมาให้ไปนี้ ก็ จงเป็นปัจจัย ให้คณะทูตทั้งสองนี้ไปพิจารณา ให้เป็นปัจจัย ให้บรรลุธรรมะซึ่ง สันติธรรม ในบวรพุทธศาสนาตลอดกาลนาน ตอนนี้จะให้พระสุเมโธ อธิบายให้ฟังพอสมควร อธิบายเรื่องทูตทั้งสอง หนึ่งเรื่องทูตในโลกอันนี้ เรื่องทูตของประเทศต่างประเทศนี้ สองเรื่องทูต ของพระพุทธเจ้าของเรียกว่าเทวทูตอันนั้นให้พ้นจากวัฏสงสาร ต่อไปนั้นพูดถึงการปฏิบัติให้มันกระทัดรัดง่ายเข้าไป ก็คือให้เอากายกับใจอันนี้เป็นฐานพิจารณา ก็จะเห็นธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ไม่นาน ให้มีความเพียร ให้มีศรัทธาให้มีความเพียรให้มีสมาธิแล้วก็ให้มีปัญญา คงบรรลุซึ่งธรรมะอันนี้ ได้ตามความปรารถนา
อะไรก็จริงเถอะ มันศึกษาเพื่ออาชีพ มันศึกษาเพื่ออาชีพ สำเร็จปริญญาตรี ปริญญาโท ปริญญาเอก ก็จริง แต่ว่า หลักวิชาความรู้มันก็ดีอยู่ถ้าเราประพฤติ ให้มันถึงความจริงมัน ปริญญาทั้งหลายแล้วเนี่ย ไม่ใช่ญาตะปริญญากำหนดรู้โดยการรู้ ปหาระเป็นปหาระปริญญาไม่ใช่ว่า สำเร็จโดยการประหารกิเลสทั้งหลายทั้งปวง มันปริญญาเพื่ออาชีพ เหมือนเปรียบประหนึ่งคนเรียนกฎหมายนั่นแหละ เรียนกฎหมายมีความรู้ในกฎหมายให้สูง ให้มีความเฉลียวฉลาด คนนั้นถ้าหากว่ามีความเข้าใจผิดแล้ว ไม่ใช่ว่าจะเรียนกฎหมายมาให้เพิ่มเติมกฎหมายให้สมบูรณ์ มาเพื่อจะดีกฎหมาย มันมีช่องโหว่ตรงไหนก็เอาศีรษะโผล่ไปตรงนั้น นะก็จะแก้อย่างนั้น เรียนเพื่อจะทำลายกฎหมาย ไม่ใช่ทำให้กฎหมายให้สมบูรณ์ อันนี้ก็เรียกว่ามัน ไม่มีคุณธรรม เรียนไปอย่างนั้นก็เรียกว่ามันไม่เกิดประโยชน์ มันทำลายประโยชน์ ไหนๆที่จะมีประโยชน์ไปทำลายเนี่ยประโยชน์อันนั้นมันก็ไม่สมควร อันนี้ก็เหมือนกัน ไอ้ความรู้เพื่ออาชีพ มันก็เพื่ออาชีพเท่านั้นเนี่ย มันเป็นโลกียวิสัยมันก็หมุนไปตามโลกีอยู่เสมอ มันเรียนไปเพื่อความจำ มาพูดกัน มาทำกัน ทำ กับพูด พูดไปอย่างหนึ่ง การกระทำก็ไปอย่างหนึ่งจิตใจก็ไปอีกอย่างหนึ่งเป็นข้าจะพูดกับเธอดีๆแต่ว่า จิตของข้ายังเป็นขโมยอยู่ เพื่อจะแงะงัดอะไรต่ออะไรยังมีความปกปิดความชั่วของเจ้าของไว้ในใจ ไม่ใช่ว่า คือเอาความชั่วมาประกาศ เปลี่ยนไอ้ความดี มันก็ไปไม่ไหวไม่ได้มันก็เป็นโลก ฉะนั้นมันถึงยากลำบากอยู่การบวช คือปราชญ์ ทั้งหลาย ท่านว่ามันจะผิด หรือถูกนั้นเราก็ต้องฟัง เราก็ต้องตั้งใจฟัง ฟังเอาทั้งมันถูกมันผิดนั่นแหละ ที่เรามีปัญญาฟังแล้วมันไม่ผิดไม่ถูกหรอก ถ้ามันไม่ถูก เราก็เก็บไว้เพื่อพิจารณาเพื่อจะละมันออกไปเสีย ถ้ามันถูก นะเราก็นำไปประพฤติปฏิบัติเพื่อบำเพ็ญ ให้ความสมบูรณ์เกิดขึ้นในตัวของเจ้าของมันก็เกิดประโยชน์เท่านั้นนะ อันนี้โดยมากมันก็ นึกว่ามาบวชกัน โดยมากข้าราชการจะมาบวชกันเห็นว่าอยู่ในโลกมันยุ่ง ยุ่งทำไมยุ่งเพราะการงาน ทุกสิ่งสารพัดมันยุ่ง นึกว่าจะเข้ามาบวชแล้วมันก็จะสบาย สบายเพราะจะได้ นอนสบายสบาย กินสบายสบายสบาย ไม่ต้องไปทำงานอะไรทั้งทุกอย่างมันก็สบาย เข้าใจว่ามาบวชพักผ่อนอย่างนี้ เมื่อมาถึงที่นี่แล้ว ถึงเวลากิจวัตรเกิดขึ้นมาที่สงฆ์จะต้องทำกันเขาก็ต้องทำเราก็เห็นว่าเราบวชมาพักผ่อนกัน ไม่ต้องไปทำอะไรกับเขา มันคิดเห็นเป็นอย่างนี้จ้ะ เมื่อครูบาอาจารย์สอนว่าให้ทำการงานกิจวัตร
ตอนเช้ามาก็ไปจับเขามาตอนเย็นก็บวชให้ อุปัชฌาย์จะต้องลำบากสอนไปตั้งแต่นะโม ตลอดทุกคำ ไม่รู้เรื่องนี่ไม่เอา มาบวชก็ต้องมาศึกษาการบวชเราหน้าที่ของอุบาสก หน้าที่ของสามเณร หน้าที่ของพระให้รู้พอสมควร จึงจะไม่หนักอกหนักใจ กับอุปัชฌาย์อาจารย์ งั้นที่นี่จึงบวชกันมีเหตุผลพอสมควร อย่างนั้นบางทีมันก็ยังคุมไม่ไหวใช่ด้วย ไอ้คนไม่รู้มันก็ไม่อะไรหรอกอย่างคนซื่อๆตามบ้านเราเนี่ย เราบอกว่าท่านจงทำอย่างนี้นะเขาก็ทำไป ท่านจงกระทำอย่างนี้เขาก็ทำไปตามเรื่องเขาก็เพราะว่าความเคารพครูบาอาจารย์ก็ทำไป อย่างนั้นมันก็ง่ายขึ้น